สวัสดีครับ ก็ วันนี้เราจะมารีวิวประโยชน์นะครับสำหรับ คนใช้ iPad กับ iPhone นะครับ ว่ามันมี ประโยชน์อะไรอีกนอกจากที่มันจะเป็นแค่โทรศัพท์มือถือ เล่น LINE เล่น Facebook อ่านนิยายอะไรก็ตามนะครับ มันยังมีประโยชน์อะไรอื่นที่มันซ่อนเอาไว้อยู่นะครับ วันนี้เราจะ เอามาแถมให้อีกหนึ่งโปรแกรมดีๆก็แล้วกันนะครับ โปรแกรมที่เราจะมาแถมให้วันนี้คือโปรแกรมสภาพอากาศนะครับ หลายๆคนมันเห็นอยู่แล้วอยู่ในเครื่องนี่แหละ แต่มันไม่รู้ว่า ใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับ โปรแกรมสภาพอากาศเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ อย่างวันนี้เลยเนี่ยเราเปิดมาดูเนี่ยมีฝนตกเห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดโปรแกรมสภาพอากาศตัวนี้มาดูก่อนว่ามีฝนตกเราจะตากผ้าไหมครับ เราจะตากหมู ตากอาหาร ตากอะไรไหมครับ เราก็ไม่ตากถูกไหม แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้หยิบมาดูเนี่ยเราก็ ไม่รู้ นะครับ เราจะดูพยากรณ์อากาศมันก็ไม่ได้ทันใจแล้วก็มันไม่ได้อยู่ในมือถือเราด้วยนะครับ เราก็ดูได้ว่าเนี่ยวันไหนบ้างมีฝนตกวันไหนอากาศปลอดโปร่ง นะครับ ถ้าวันไหนอากาศปลอดโปร่งเนี่ยเราก็ตากผ้าได้ ตากหมูได้ ซักผ้าได้นะครับ เกิดภรรยาใครใช้ซักผ้านะครับ ก็จะได้รู้วันนะครับว่าซักวันนี้โดนภรรยาบ่นแน่เลย นะครับ ซักวันนี้โอ้ปลอดภัยวันอังคารเนี่ยปลอดภัยนะครับ มีแสงนะครับ ถึงจะครึ้มๆแต่ฝนไม่ตกเนี่ยไม่ต้องวิ่งมาเก็บผ้าให้วุ่นวายนะครับ ก็สำหรับคนที่ปลูกต้นไม้นะครับ ก็สามารถดูได้ว่าโอเค ปลูกต้นไม้วันนี้ ช่วงเดือนนี้หรือบริเวณนี้ มีฝนตกเนี่ยเราก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ มันก็จะเขียวของมัน นะครับ แอปที่เป็นแอปที่มากับเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถ เพิ่มเติมนะครับ เช่น เราอยากจะเพิ่มจังหวัดไหนเข้าไปนะครับ เช่นเชียงใหม่นะครับ ไปเที่ยวได้ไหมนะครับ ไปเที่ยวแล้วจะติดฝนไหมนะครับ ก็สามารถกดดูได้นะครับ หรือต่างประเทศเรากดบวกเข้าไปนะครับ เช่น ญี่ปุ่นนะครับ ขึ้นไหมเอ่ย ยังไม่ขึ้น ลองพิมพ์ Japan J A P A N ไม่ขึ้นนะครับ T O K โตเกียวแล้วกันนะครับ สมมุติมีแผนจะไปโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เราก็ดูว่า ท้องฟ้าเป็นยังไงนะครับ ไปแล้วติดฝนไหม เที่ยวสนุกไหมนะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมพื้นฐานที่มากับเครื่องนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะสำหรับการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยาก ให้ผมรีวิวโปรแกรมต่างๆนะครับของ iPhone หรือ iPad นะครับ กดถูกใจนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึง กด Subscribe ติดตามแอปใหม่ๆที่ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์นิดนึง ติก็ได้ชมก็ได้นะครับ ให้ผมรู้ว่าอ๋อที่ผมทำไปเนี่ยมีคนกำลังดูผมอยู่นะ กดเป็นกำลังใจผมนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ